สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ รถไฟฟ้าสัญชาติจีนที่มาแรงในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้า BYD ATTO 3 คันนี้ครับ นี่จะเป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ จากผู้ใช้จริงครับ ที่ชาร์จนะครับอยู่ตรงแก้มหน้าครับ แก้มฝั่งหน้ารถนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ AC นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหัวชาร์จแบบDC นะครับไฟด้านหน้านะครับ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับ ไฟด้านท้ายนะครับ ยาวต่อเนื่องนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงาม ดู modern มากเลยนะครับ นี่ก็เป็นที่เก็บของฝั่งด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้าง โอ้กว้างขวางครับ ค่อนข้างกว้างขวางมากเลย พื้นที่ใช้สอยได้ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ สเปค 215 55 R18 ครับ การเปิดปิดรถนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งคีย์การ์ดนะครับ แล้วก็ วางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้กับกุญแจนะครับ โอ้ นี่ก็ห้องผู้โดยสารนะครับ ฝั่งด้านหลังนะครับ กว้างขวางมากเลยครับ ดูพื้นที่นะครับ เข่าผมยังแบบผมสูง 171 นะครับ ยังเหลือพื้นที่เยอะเลยครับ เบาะ นุ่มครับ ตัวนี้ก็ มือจับเปิดประตูนะครับ ก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปได้เลย นี่ครับเป็นช่องแอร์ด้านหลังนะครับ สามารถปรับได้ซ้ายขวาครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นปรับขึ้นลงครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นที่ชาร์จนะครับ USB นะครับ มีทั้ง Type A และ Type C นะครับ ก็ด้านล่าง ก็เป็นที่เก็บของครับ ก็ลึกแค่นี้นะครับเบาะนั่งทางฝั่งด้านหน้านะครับ ค่อนข้างออกแนวสปอร์ตครับ ดูมีดีไซน์ครับ แล้วก็เป็น ปรับไฟฟ้าทั้ง2ตัวนะครับ ตัวฝั่งคนขับนะครับ จะปรับไฟฟ้า6ทิศทางนะครับ ส่วนฝั่งผู้โดยสารคนนั่งข้างๆนะครับ จะปรับเป็นแบบ4ทิศทางครับ แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะประกอบด้วยสวิตช์เปิดปิดกระจกนะครับ ล็อกกระจก แล้วก็ ระบบ เปิดปิดประตูครับ ช่องแอร์ฝั่งด้านหน้าก็เหมือนกับด้านหลังนะครับ สามารถปรับ ขึ้นลงได้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ซ้ายขวาได้ครับ แล้วก็มี ช่องวางแก้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาแล้วก็เป็น ที่ใส่ของครับ ก็ค่อนข้างลึกพอสมควรครับ ฝั่งข้างผู้โดยสารฝั่งขวามือก็จะมีพอร์ต USB นะครับเป็นทั้ง Type A และ Type C นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของนะครับอยู่ข้างล่าง ในส่วนของลำโพงนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด8ตัวนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นด้านข้างประตูฝั่งละ2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเปิดเพลงฟังดูครับ
ทุกๆอย่างจะกลายเป็นแค่อดีต
เดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียงนิด
ความคิด เป็นแค่หมอกควัน แต่เพราะความอ่อนแอ
ตรง ขอบลำโพงนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ มีลูกเล่นครับ เนี่ยตรงใต้ตัว หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีแสงไฟนะครับก็น่าจะเห็นสวยงามครับในตอนกลางคืนครับ
ทั้งที่รู้
ก็ เสียงค่อนข้างถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับหรือว่า hotspot กับโทรศัพท์ของเราได้นะครับรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับตัวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาย้อนกลับไปดูนะครับวันที่ผมรับรถออกจากศูนย์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์รถไฟฟ้านะครับแบรนด์ BYD Build Your Dream นะครับตอนนี้เรา รับรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับนะครับจากขอนแก่นนะครับไปที่โคราชนะครับก็ผมปักหมุดไว้แล้วตอนนี้อยู่ที่
Sorry, try again.
192 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตในรถนะครับมีอยู่ที่ 95% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
I don't understand what you mean.
จากขอนแก่นไป โคราชนะครับ192 โลจะใช้ปริมาณแบตไปเท่าไหร่โอเคครับไปกันครับBYD คันนี้นะครับ มีความจุแบตอยู่ที่60 กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถวิ่งได้ถึง 480 กิโลเมตร แล้วก็มีแรงม้าอยู่ที่ 201 แรงม้าครับ ที่แรงบิด 310 นวตันเมตร แล้วก็ใช้ความเร็วจาก 0 ถึง 100 นะครับอยู่ที่ 7.3 วินาทีครับ หน้าจอหลักของคนขับนะครับ ก็จะบอก ระยะทางที่วิ่งได้นะครับแล้วก็ ปริมาณแบตที่เหลืออยู่แล้วก็ความเร็วครับเป็นข้อมูลทั่วไปครับแล้วก็ คันนี้มีโหมดการขับขี่ถึง3โหมดนะครับมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ สัญญาณไฟนะครับก็จะอยู่ทางขวามือครับเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปครับสัญญาณไฟเลี้ยวไฟปกติไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นพวกระบบ การปัดน้ำฝนครับ แล้วก็ ตรงพวงมาลัยนะครับฝั่งขวามือก็จะเป็น พวกมีเดียครับแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ สำหรับ ปุ่มควบคุมทางด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับก็จะมีเป็นระบบ กล้องนะครับแล้วก็จะมีเป็นฟลิปหน้าจอมอนิเตอร์นะครับมีระบบความปลอดภัยครับการดึงพวงมาลัยนะครับแล้วก็เป็น ปุ่มสำหรับเซต cruise control นะครับหรือว่าเป็นการช่วยขับนะครับแล้วก็มีการเซตระยะตำแหน่งนะครับ ระยะห่างระหว่างรถคันหน้าคันหลังนะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันตัวนี้ครับมีขนาดความใหญ่ถึง 12 นิ้วนะครับก็แอปพลิเคชันทุกอย่างนะครับการ setting ค่าการตั้งค่าระบบ ในตัวรถทุกอย่างนะครับก็สามารถใช้ได้ในตัวนี้หมดเลยครับแอปพลิเคชันมีเยอะมากเลยครับ ก็หลักการการสั่งงานนะครับก็สามารถ ตั้งค่าแล้วก็ควบคุมได้จากในนี้เลยครับ รถคันนี้นะครับมีระบบการสั่งงานด้วยเสียงนะครับอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูครับอย่างนี้ครับอย่าง ซันรูฟนะครับเราสามารถเปิดซันรูฟโดยใช้ ตัวนี้ครับ ผมจะสั่งปิดก่อนนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสั่งการด้วยเสียงนะครับ Hi BYD open the sunroof Hi BYD close the sunroof. ในการขับขี่นะครับก็ระบบช่วงล่างถือว่านุ่มใช้ได้เลยครับ เบาะ นิ่มดีครับ ก็พวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้นะครับอยากใช้ในโหมดแบบ normal นะครับหรือว่าเป็นแบบสปอร์ตครับก็ตอนนี้ผมก็ใช้ เป็นระบบแบบสปอร์ตอยู่นะครับก็จะตึงๆมือหน่อยนะครับ ก็อัตราเร่งนะครับ ระหว่างช่วงที่เราแบบอยากจะแซงนะครับก็ กดเป็นมาเหมือนกันครับถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับก็ตอนนี้ผมใช้ในnormal mode อยู่นะครับ ถือว่า ตอบสนองได้ดีเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วครับโอ้วันนี้ใช้ ระยะ ทางไป215 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเหลือเท่าไหร่ นี่ครับ แบตเหลือ 45% นะครับเราใช้แบตไป 51% นะครับกับระยะทาง 215 กิโลเมตรแล้วก็ ระยะทางที่สามารถวิ่งต่อได้ก็อีกประมาณ 216 กิโลนะครับแต่ว่าก็ระยะนี้ก็อาจจะได้ถ้าเกิดขับจริงๆก็น่าจะน้อยกว่า 216 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับรถ สัญชาติจีนคันนี้ครับ BYD ATTO 3 นะครับก็ วันนี้ผมอาจจะอธิบายได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าแอปพลิเคชันแล้วก็ลูกเล่นเยอะมากเลยก็คอยดูกันต่อไปครับว่าระยะยาวในการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างศูนย์บริการการให้บริการเป็นไงบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ